มา นี่มา อร่อยไหมคะ
อร่อยจ้ามาเด้อ
เลย
มากินข้าว
นี่มานั่งกินอาหารกันเนี่ย
กินแบบบ้านเราพื้นบ้าน
กินแบบบ้านเราเนี่ย อร่อย
ไม่มาตั้งกัน
อ๋อไม่เป็นไรเห็นอยู่
เห็นแล้วพูดเลยล่ะ
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องสู้ผู้สุขคนเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจกับช่อง Poona USA Channel เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้คุณลุงนิพนธ์แล้วก็พี่ทินะคะ มาเยี่ยมถึงบ้านกำลังจะกินข้าวกัน เดี๋ยวมื้อนี้จะสอบถามคุณลุงนะคะว่า
มากินข้าวเด้อนี่ขัวมีผัดมีโคราชเรา
มากินข้าวกันเนี่ยครัวมีผัดหมี่โคราช
มากินข้าวเด้อมากินข้าวนำกัน
อร่อยมาก มากินข้าวกันเด้อค่ะ
อืม
เดี๋ยววันนี้จะถามคุณลุง คุณลุงมา
มีผัดหมี่โคราช
อเมริกาได้ยังไง คิดยังไงถึงมาอยู่อเมริกา เล่าให้หนูฟังหน่อย
เราสตอรี่
เล่า story ให้หนูฟังหน่อยสิคะ ทำยังไงคุณลุงถึงได้อยู่อเมริกา
บอกยังไงดี
เล่า story มา
ไม่มีวันนี้ก็ไม่ได้มาวันนี้
ใช่
อืม
ไม่มีเขาไม่ได้มาวันแบบวันนี้
อืม
ไม่มีพี่ทิก็ไม่ได้มาใช่ไหม
ใช่
จริงเหรอ
อืม
พี่ทิพามาใช่ไหมน้องสาวพาเอามา
อืม เพราะเป็นไอเป็นถนนหนทาง
เขาเป็นถนนหนทางให้พี่ทิเป็นถนนหนทางให้คุณลุงนะคะ
อืม
แล้วในความรู้สึกของคุณลุงเนี่ย เอาก็ได้ยินไหมกันฮะ
คนอย่างนี้ละ
ในความรู้สึกของคุณลุงเนี่ย ชีวิตที่อเมริกาแล้วก็เมืองไทยมันแตกต่างกันไหม
แตกต่าง แตกต่างมาก
พูดดังๆ
ถึง อืม
พูดดังๆไป
หลังอะ โอ้แตกต่างมากเพราะว่าที่อเมริกานี่มันก็ดีไปอย่างหนึ่งคือว่า
ดีทุกอย่าง
เราทำงานดีทุกอย่าง
เงินนำหน้า
เรื่อง เรื่องทั้งไอ้เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยดี
อ่าฮะ
เรื่องงานก็ดีเงินก็ดีแต่ว่างานเนี่ยต้องเป็นงานของฝรั่ง
ต้องทำงานกับฝรั่งเท่านั้น
ของฝรั่งอืม
ไม่ชอบทำกับคนไทย
ไม่ชอบทำ
เพราะอะไร พูดก่อน
มันจะดีหรือ
อือฮึ เอาประสบการณ์ดี
ประสบการณ์เนี่ย
อือฮึ
โอเค ทำกับ ร้านอาหารของคนไทยนี่มันกดขี่กดขี่บังคับกัน คือว่ามันถึงเวลาเลิกมันก็ได้เลิก
อ่าฮะ
แขกมันมาเรื่อยไหมล่ะ
จ้ะ
คือว่าถึงเวลาปิดมันก็ไม่ปิด
อ่าฮะ
แต่งานฝรั่งนี่มันดีตรงเป๊ะตรงเป๊ะเข้าตรงเป๊ะออกตรงเป๊ะ
โอ้ทำงานเป็นระบบ
ระบบระเบียบของวินัยของทหาร
อ่าฮะ
อืม เข้า8 โมงเลิก4 โมงเข้า8 โมงเลิก4 โมง
นู่นน่ะผักงามๆทั้งนั้นเลย
อันนี้เขาลืมอันนี้เขาลืมหั่นนะคะ
โอ้
นี่ชิ้นนี้พี่ทิลืมหั่นค่ะ ต้องแห้น
มันเดิน
ต้องแห้นประมาณ5 รอบนะคะ
อืม
ลืมมองไม่เห็น
อืม
อืมนั่นคือสาเหตุใช่ไหม
อืมสาเหตุ
สาเหตุที่ต้องทำงานกับคนไอ้ฝรั่งเพราะว่า ระบบการทำงานเขามันเป๊ะๆอือฮึ
มันเป๊ะมัน ตามกฎหมายตามเวลาของเขา
อืม
ว่าถึงเวลาเลิกเขาต้องเลิก คือว่าไม่ต้องมี overtime
อือฮึ
นี่แซ่บแซ่บเนี่ยถั่วงอกใส่ไข่
แล้วเขาจ่ายดีด้วยเนาะ
มันจ่ายดีด้วย
คุณลุงทำชั่วโมงเท่าไหร่คะ18 เหรียญ
18 เหรียญกว่า
เริ่มตั้งแต่ชั่วโมงเท่าไหร่คะ
9 เหรียญนะ
โอ้โห จนทุกวันนี้ได้18 เหรียญแล้วนะคะ
18 เหรียญ
เก่งมากสุดยอด
อือฮึ
นี่เห็นไหม
บอกว่า ถ้ามาง่ายๆนะอยากเอาพี่น้องมาเยอะๆเลยเนาะ
ใช่ไหมถ้าอยากเอามาได้อยากเอามาอีกใช่ไหม
อยากมาอีกอือฮึ
เอามาเลย ลูกเต้าหลานเนี่ย แต่มันมายากเดี๋ยวนี้
แต่มายากเดี๋ยวนี้เนาะ
ไม่ยากแต่ก่อนมาง่าย
แล้วคุณลุงทำไมถึงอยากกลับไปอยู่เมืองไทยล่ะ
ก็สุขภาพของเรานี่แหละ
อ๋อ
ร่างกายของเราเนี่ย
อืม
ทำไหว
ถ้าไม่งั้นก็ไม่อยากกลับใช่ไหม
เงินไม่อยากกลับ
อืม
ถ้าร่างกายมันยังแข็งแรงอยู่แล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆ
โอ้โหผัดหมี่อร่อยมาก
ไม่เผ็ดอะไรหรอก
ฮะ
ไม่เพชร
เผ็ด
มันพอดีแล้วล่ะกินข้าวอร่อยเนาะผัดหมี่
อือ อร่อยนะ
อร่อย เข้ากับข้าวตำส้ม
มาเข้าหน้าอาหารเยอะกว่านี้ งวดนี้ไม่ได้เตรียม
เอาแค่นี้ก็ดีละ ทีหลังก็ไปที่บ้านแต่บ้าน มันน้อยถ้าไม่ถือ
ไม่เกี่ยว
มันไม่น้อย
อยู่ที่ใจ
แต่ว่ามันนั่งอบอุ่นดีดิ
ใช่
อืม
มันไม่กว้างเนี่ย
อันนี้กว้างจังเลยเดินไปทางไหนแต่หาไม่เจอเลย
กว้าง หลงกันเนี่ยหลง
ไม่กว้างหรอกบ้านคนจน บ้านคนจน อ้าวพูดให้ FC ฟังมาเจอปูนาตัวเป็นๆปูนาเป็นลักษณะอย่างไงคุณลุง
เพราะว่า
โอ้ยสวยจะแท้
สวยจังเลย
บอก บอกตรงๆเลยแหละ
คุณลุงปากหวาน คุณลุงปากหวานเด้ออย่าไปเชื่อ
สวย
คุณลุงปากหวานนะคะ
เห็นในรูปนี่ว้าไปอย่างหนึ่ง เห็นตัวจริงนี่
อย่างสวยเลย
อย่างสวยที่สุดเลย
เนี่ ยคุณลุงปากหวานจะไปเชื่อเด้อพี่น้อง
สวยที่สุดเลยอ่ะ เพิ่งเคยเห็นมาใช่ไหม
นิสัยดีมากเลย
นิสัยดีด้วย
ต้อนรับแขกอย่างดี
พูดดีพูดเพราะเสียงเนี่ยโอ้ย
พูดยังกับต่อยหอย
ลุงโดยมากจะไม่ไปไหนนะเนี่ย
จริงเหรอ
จะอยู่แต่บ้าน
โอ้ยขอบคุณนะที่มาเยี่ยมหนูค่ะคุณลุง ขอบคุณมาก
ชวนมานะเนี่ย
ด้วยบุพเพสันนิวาส
ใช่ไหม
บุพเพ
ถูกชะตา
จะไม่ไปไหนนะ
ถูกชะตาบุพเพสันนิวาส
ถูกชะตา
เปิด YouTube ให้ฟังนั่นแหละ
จริงเหรอโอ้เลี้ยงง่ายนะเนี่ย
ไม่ไปไหน
ทำงานเพราะแกพักผ่อนไงแกนอนพักผ่อน
มันพักผ่อนฟังดูนั่นดูอยู่
นอกจากไปวอลมาร์ทไปซื้อกับข้าว
อืม ลูกเมียก็ไม่เอา
ดูไอ้นั่นดูอะไรไว้อะไร
เออ
เนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย
iPad นะ
iPad
iPad เหรอ โอ้
ฟังเพลงไป
นอนดู iPad ไม่รู้จะไปไหนวันวันหนึ่ง
ฟัง ไม่รู้จะไปไหนเลิกงานมาก็กินข้าวอาบน้ำนอน
แล้วเอาเงินไปไว้ไหนกันนะกันหนา
อยู่เมืองนอก
อยู่เมือง
ทำงานแล้วก็กลับมามานอนกินข้าวแค่นั้นเองไม่รู้จะไปไหนวันวันหนึ่งชีวิต
เมือง เงินแล้วก็เก็บไว้ในแบงก์นี่แหละ
เก็บไว้ในแบงก์ตายเดี๋ยวมันจะออกดอก
แบงก์เมืองนอกด้วย
อืม ไปเมืองไทยสบายเลยเนี่ยไปนอนกินเลย อย่าไปนอนกินมันไม่ดี
ไม่ดีต้องเดิน
อืม
ไปเรื่อยๆ
ต้องเหินกินอืม
ต้องเดินกินไปเรื่อย
อืม
เขาบอกอยากทำอะไรทำไป เดี๋ยวมันหล่นขวนแล้วมันยาก
แล้วโดนคนเลยก็จะที่ไหนก็
อืม ใช่
แล้วก็เอาไปไม่ได้
ถูกต้อง
ไปทำบุญ
นี่เดี๋ยวจะส่งไปให้พี่สาวอยู่นี่เนี่ย
เราไปทำบุญ
งานบุญก็เนี่ย
ทำบุญด้วย อยากทำบุญ
พี่สาวก็เสียชีวิตเนี่ย สวด3 วัน 3 คืนใช่
อนุโมทสาธุหนู
3 วัน 3 คืนเนี่ย
พี่ชายหนูเสียหนูส่งไป10,000 บาทไทยหนูไม่ได้ส่งเยอะ
เมืองไทย
หมื่นกว่าบาทไทย
ที่นี่ก็300 เหรียญ
อือฮึ
300 เหรียญ เราส่งมาก็ยังว่างนะส่งขนาดนั้นอ่ะ
ไปช่วยเขา เราไม่ได้ไปไง
บอกให้แกรอแล้วแกไม่รอ
อือฮึ โอ้ยรอไม่ทันหรอก
รอไม่ทันพอลูกเขาไปถึงปุ๊บเขาไปเลย
ลูกเขาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว
อ๋อ
ลูกก็พร้อมกันหมด แม่ไปเลย
ก็เป็นโรคหัวใจเหรอคะ
แกเป็นโรคเบาหวานด้วยแกก็ไม่เป็นนะโรคเบาหวานแต่แกตัดนิ้วโป้งแล้วแกก็ เนี่ยขาแกนั้น แกลอกหนังหมดเลยเหลือแต่ข้างในแบบเชื้อ
อืม อืม
ราไปกินข้าวกินน้ำไม่ได้เลย
ทรมานเนาะ
ทรมาน มีกินข้าว 3 เดือนน่ะ
เอาอะไรไหม
คือไม่เห็นมีขวดน้ำ
นี่ไง
นั่น
เนี่ย
อืม
โอ้วันนี้อิ่มอกอิ่มใจแท้ ได้มาบ้านคนรวยคนมั่งคนมีเป็นเศรษฐีม้หาเศรษฐี
โอ ยสา ธุสมพรปากเลยจ้ะเด้อ
กินข้าวก็อุดมสมบูรณ์
มั่งมีสีสุข
ขอให้รวยๆเฮงๆเฮงเฮงสมพรปาก
รวย ไม่ถือเนื้อถือตัว
กับข้าว กับข้าวอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์มีอยู่สองอย่าง
บ้านช่องเขางามเกิน บ้านช่องเขางามเลย
มีลาบก้อยซอยห่าง เออมีไอ้ผัดหมี่โคราช
มาคราวหน้า ก็คุยกันไม่ได้เตรียมตัว
อืม แล้วก็มีข้าวต้มโอ้ยของกินมีแต่ของแซ่บ
ยำน้ำตก ขัวหมีโคราช
ๆอืม
ข้าวต้มอุบล
ข้าวเหนียวอุบล
นี่ผักอุบล
อืม
ผักอุบล
อุบลกับโคราช แต่มาพูดคุยกันวันนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจดีใจหลายๆ
โอ้ยขอบคุณที่มาเยี่ยมผักกรอบดีเนาะ
อืม
เอาไปกินได้นะ
ผักกาด ผักกาดก็ถ้าปลูกหลังบ้านก็เอามากินก็แซ่บแซ่บ
ผักอร่อย
ปากหวาน
แซ่บแซ่บผักกาดเขียวจิ้มแล้ว
อืมแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวคราวหน้าหนูจะป่นปลาให้กิน
อืมแต่วันนี้ปนไม่ทัน
ป่นไม่ทัน
นี่ นี่กินผัด
ตื่นสายเป็นงั้นแหละคนตื่นสายคนไม่มีลูกมีเต้าแต่ว่าตื่นสาย
กินผัดหมี่โคราชเด้อนี่นะอร่อยแซ
เออลืมนอนดึก่อ่ะ
บ
พี่นอนราวเที่ยงเมื่อคืน นอนไม่หลับเพราะพี่เสียไง
อืม
ตื่นแต่ตี 4โทรไปบ่อนเขาสวด5 โมงเย็น
เมืองไทย นี่ค่ะก็เอามาฝากมาตอนกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งกันสู่ทุกคนเด้อจ้ะผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ขอเฮงเฮงรวยรวยถูกหวยกันสุผู้สุคนนะพี่น้องเด้อมีโชคมีลาภ บุญรักษาพระคุ้มครองเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด้อ